สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนังสติ๊ก slingshot แล้วก็โอกับการ test หนังสติ๊กค่ะ ที่เห็นกันอยู่ในมือโอนี้นะคะ เป็นหนังสติ๊กเขาวัว วันนี้โอก็จะพาทุกคนไป test หนังสติ๊กเขาวัวนี่ค่ะ สีของเขาก็จะคล้ายๆกับ เขาควายเผือกนะคะ แต่เป็นเขาวัวนี่ลักษณะ จะเป็น เขากลวงนะคะนี่ ประมาณนี้ นี่วันนี้มีห้อยน้องช้างด้วย แล้วก็ ยางที่ใช้มัดวันนี้ก็จะเป็นยาง 0.8 มิลเหมือนเดิม ยางจีนมัดออกข้างแบบนี้ นี่ แล้วก็หนังรอง เหมือนเดิม แล้วก็ลูกเหล็ก 8 มิลเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ดูกันค่ะ ไปดูเป้าแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นกระป๋อง ค่ะ เดี๋ยวมาดูผลงานของเรากันนะคะ นี่ น้องก็บุบไปเรียบร้อยแล้ว ดูลูกต่อไปกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูเป็น4กระป๋องนี้กันบ้างนะคะ 1 2 3 4เดี๋ยวเราลองมาดูเป้าที่เล็กลงกันดูบ้างนะคะ นี่เป็นเป้า ไฟแช็กอันนี้ เดี๋ยวเรามาลองมาดูผลงานของเรากันนะคะ น้องหัวหลุดไปเลย นี่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะ มาลองดูเป้าที่เล็กลงไปอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเล็งไปที่ หน้าผากน้องตรงนี้เลย น้องกระเด็นไปไกลมาก เดี๋ยวจะเอาน้องมาให้ดูกันนะคะ นี่ผลงานของเราโดนตรงหัวคิ้วน้องตรงนี้ ตรง หน้าผากน้องตรงนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาลองยิงในระยะไกลๆกันดูบ้างนะคะ เป็นระยะประมาณ 29 เดินนะคะ ไปดูกันค่ะ ก็ ยิงโดนในลูกที่3นะคะ อีกทีไหม
ตกใส่หัวตากล้อง
โอ้ยอยากให้ถ่ายช็อตโดนหัวตะกล้องมากเลยนะคะ นี่ค่ะ
<laughs>
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการ test หนังสติ๊กเขาวัวอันนี้ค่ะส่วนตัวโอคิดว่ายิงดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเขามีตัวล็อกมือสำหรับนี้ ล็อกนิ้วเราไว้พอดีเลยเรามันจะไม่งอกแงกงอกแงกอย่างนี้นะคะ คือวิถีเล็งค่อนข้างจะชัวร์นะคะ เปอร์เซ็นต์การยิงโดนถือว่าดีมากเลยค่ะ ค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ